สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Suzuki Burgman 650 นะครับผม คันนี้เป็น Burgman 650 โมเดลที่ขาย ในบ้านเรานะครับ ก็คือศูนย์นำเข้ามาขายนะครับ อันนี้เป็นรถศูนย์นะครับ ออกศูนย์ รถปี 2017 นะครับ สีขาว สีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีการเก็บสีมาเลย นะครับ รถสวย สาย touring เนี่ยต้องโดนคันนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้ตกแต่งในแบบ touring นะครับ มี rack พร้อมกล่องซ้ายขวาเนี่ยของยี่ห้อ Kappa นะครับ ก็ยี่ห้อนี้คนเล่นกล่องก็ถือว่า ใช้ได้ในทีเดียวนะครับ ส่วนด้านบนเป็นของยี่ห้อ GV นะครับ รุ่น Monokey นะครับ ขนาดประมาณ 45 น่าจะ 45 ลิตร ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ใส่หมวกเต็มใบได้นะครับ ก็คือเป็นรถสายเดินทางนั่นแหละครับ ทะเบียนสวยนะครับ 7กย 7744 เลขเบิ้ลคู่ ครับ รถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ไม่มีร่องรอยการล้มแปะหรือเฉี่ยวชนมานะครับ กระจกซ้ายขวายังสวยๆนะครับ ไฟหน้าใสชิวใสนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์สวยงามนะครับ คันนี้มีติดตั้งสปอตไลท์ที่ตัวบังโคลนด้านหน้านะครับ สว่างมาก นะครับ แล้วก็ยางก็เปลี่ยนใหม่มาแล้ว ก็รถพร้อมใช้เลยทีเดียว คันนี้เนี่ย เลขไมล์ อยู่ที่ 32,433 กิโลนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ชิวไฟฟ้า สำหรับ คนที่สาย touring กระจกมองข้างนะครับ ขนาดใหญ่มองได้ทั้งซ้ายและขวา พับเก็บได้นะครับ กางได้พับได้ อันนี้ชอบมากเลย เกียร์ก็แน่นอนครับ มีโหมดออโต้แล้วก็ manual แล้วก็ในโหมดออโต้ก็ยังมี power mode ให้เล่นกันอีกนะครับ เกียร์สามารถ up down นะครับ ที่ปุ่มซ้ายได้เลยนะครับ แต่เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เป็นแต่เสียงแบบเบนซ์มีที่วางขวดน้ำวางแก้วให้นะครับ ปรับระยะของตัวขวดน้ำได้ อันนี้เป็นขาแรมเมาส์นะครับ ก็คือสามารถใส่อุปกรณ์ GPS หรือมือถืออะไรก็ได้ อันนี้ไปซื้ออุปกรณ์ที่ยึดมือถือเพิ่มเติมเองนะครับผมเขาไม่ได้มีให้มา ก็รถสวยเครื่องยนต์ดีนะครับ กุญแจมีครบ 2 ชุดนะครับ พร้อมกับกุญแจกล่องทั้งหมด 2 ชุด อยู่ที่เล่มทะเบียน ไฟสปอตไลท์นะครับ เป็น LED ครับ คันนี้ให้หล่อหน่อยเนี่ย เปลี่ยน หลอดไฟหน้านะครับ เป็น LED สวยเลย ครับ คันนี้สนนราคาอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่แพงนะครับ ตัวนี้บ้านเราไม่มีขายแล้วนะครับ ถือว่าถ้าใครอยากได้รถเนี่ย รถใหม่เนี่ยแทบไม่รถใหม่ไม่มีแล้วดีกว่า แล้วก็ไม่ได้นำเข้าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรถมือสองเนี่ย เป็นรถที่จับต้องได้เล่นได้นะครับ แล้วก็ข้อดีของรถมือสองคือเมื่อคุณซื้อปุ๊บ คุณใช้ไปสักปีหนึ่งคุณขายเนี่ย ราคาก็ อาจจะไม่โดน หรืออาจจะโดนไม่กี่หมื่น ไม่เหมือนกับรถใหม่นะครับ รถใหม่เนี่ยสตาร์ทปุ๊บออกจากศูนย์ปุ๊บเนี่ยหายแน่นอนนะครับ 50,000 100,000 เพราะฉะนั้นรถมือสองข้อได้เปรียบนะครับ อันนี้เบรกมือนะครับ ล็อกล้อหลัง ช่องเก็บของซ้ายขวานะครับ ลึกทีเดียว ข้างล่างนี่มีช่องชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ เป็นที่จุดบุหรี่ เดี๋ยว ให้ดูใต้เบาะกัน ปุ๊บ โช้คอัพทำงานได้ปกติ ไฟอันนี้เปลี่ยนเป็น LED แล้วสว่างทีเดียว ก็คู่มือนะครับ warranty อะไรครบนะครับ ภาษีเพิ่งจะขาดไปตุลา อันนี้เดี๋ยวผมต่อให้นะครับเฮ้ยผมต่อไปแล้ว ลืมไป ประกันน่าจะหมดไปแล้ว ประกัน63เดือน11หมดเดือนหน้านะครับ เดือน11ประกันยังมีเหลือกุญแจอยู่นี่เดี๋ยวกุญแจสำรองอีกอันนึงก็ยังอยู่นะครับรถผมต่อภาษีเรียบร้อยแล้ว อันนี้ล้อเล่มจากไฟแนนซ์อยู่ ครับ ก็รถสวยงาม แล้วก็ตัวพิงหลังตัวนี้ก็สามารถปรับขึ้นหน้าถอยหลังได้4ระดับ มีตีนเป็ดขาตั้งข้างนะครับ เวลาไปจอดทางดินทางลูกรังเนี่ยก็ช่วยทำให้เราจอดรถได้มั่นใจมากขึ้นเพราะรถมันค่อนข้างจะหนักนะครับ เวลาจอดก็บางทีขาตั้งจมแล้วก็รถล้มได้เลย แล้วก็ระบบเบรกแน่นอนนะครับเป็น ABS ครับ ก็คันนี้ สนใจยังไงก็มาสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ร้านตะเบิ้ลนะครับ 083 441 4111 นะครับ ร้านอยู่วงเวียน 22 กรกฎาคมเราทำสกูตเตอร์เนี่ยมาประมาณ 16 ปีแล้วนะครับ เข้าปีที่ 17 เรายังมีรถให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับ รถเราค่อนข้างมาเร็วไปเร็ว ถ้ายังไงสนใจยังไงก็ โทรหาผมโดยตรงได้เลยนะครับ ผมเคาะขายเองทุกคันนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม